สวัสดีครับผู้ใหญ่บ้านสายจวดลำเพลิน Official มาพ้อกันในคลิปนี้ครับกับบรรยากาศอยู่ที่โดมซ้อมของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ตอนนี้สิพาทีมงานนะครับ เตรียมความพร้อมในการเตรียมงานที่สิต้องไลฟ์สดในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ครับ
มึงไปขี่รถจังไหนนี่พยาบาลรับผิดชอบจังไหนนี่มึงมาเบิ่งรถมึงเลย เอาอีกแล้ว ขับบ่ได้เลย มึงมาเบิ่งรถ
เอามาฮอดตอนนี้ครับ ทีมงานกำลังพากันเตรียมความพร้อมในการติดตั้งระบบ ตอนนี้ตั้งเวทีเป็นที่เรียบร้อยครับก็คงสิเหลือระบบฉากแสงสีเสียง และส่วนประกอบต่างๆนะครับ ภายในมื้อนี้ก็คงสิเสร็จ เดี๋ยวผ่านไปทางนั้นก็จะเป็นทีมช่างไฟปาโกครับสวัสดีครับปาโกเรียบร้อยแล้วตัวพากันกินข้าวกินน้ำ
ครับกินแล้วเหรอครับ
มาจากชีวิตล่ะทีมงาน
มาหกคนครับ
หกชีวิต มาฮอดเตืองก่อน
มาฮอดตาบ่ายสี่โมงเมื่อวานครับ
บ่ายสี่โมงแลงโอ้แสดงว่าผมออกจากนี้พอดี ออกจากนี้ไปพอดีทีมเวทีมาก็ตั้งเลยกันบ่ตั้งแต่เมื่อวานบ่
แม่นครับตั้งแต่เมื่อวานน่ะตั้งมาตามมาต่อขึ้นไม่เนี่ยละเศร้า
ช่วงนี้พักยกกันบ่ช่วงนี้
ช่วงนี้พักอยู่ครับ
อีกจักหน่อยก็สิเหงา
ถ้าช่วงนี้เลยลมพัด
โอ้
มันอยู่ในต่อฟังคนน่ะมันแล้ว
ครับเอาเตรียมไว้โลดมันจังมื้อแลงมันจังสิบ่ได้มาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เพราะว่าต่อไปก็สิทีมนักดนตรีศิลปินเขาสิซ้อมมื้อแลงเด้ช่วงบ่ายๆค่อยนี่แม่นบ่เอาลูกพี่ใหญ่บ่มาง่ายบ่ช่างไฟ
ลูกพี่ไงว่ามื้อเช้าพาไปตรวจหมอมานะ
ได้ยินแต่ข่าวว่าช่างไฟมงคลสตูดิโอโอ้ขาบูเห็น
ไปแขกห้องโอ้ยโอ้ยเราเด็ด
ฮะ เห็นลูกสาวพยาบาลย่านได้เรือนขี่มอเตอร์ไซค์
เออ
เกิดอุบัติเหตุคือกัน
เอาหันมากัน
เอาเพิ่นคือเพิ่นขี่มอเตอร์ไซค์อยู่บ่ช่างไฟ
บ่บ่เคยขี่แขกครับ
<laughs>
เถียงกันก็ไปแขกกันเมื่อก่อนนั่นหลวงพ่อว่าหลวง้พ่อวัดบ้านโนนงามเถียงกันมาละ
โอ ย้อนเถียงกันติ
ย้อนเถียงกันเมื่อก่อนวันนี้เมื่อวานเมื่อวานยกล้อยกล้อออกจากเฮียนไว้แขกตกรถ
โอ้อยากโชว์อ่ะ
อยากโชว์ไว้แขกมันตกรถเนี่ยก็เลยจม
<laughs> ช่างไฟบ่ปาด
วันนี้พ่อยกล้อไปแขกตกรถเล่าแล้วไปก็เลยขึ้นขึ้นเลยบิดมอไซค์แล่นลอย
ปาด
วันนี้ผู้บ้านก็เห็นตัวกันจากบ้านธนาคารมันเป็นทาง
ครับครับบางทางโค้งน่ะ
โค้งนั่นแหละครับ
ก่อนสิฮอดรีสอร์ทเฮือยังบางเลี้ยวขวาเข้าไป
แม่นครับแล่นลอยแม่มอไซค์แล่นลอยแม่
ปา
มากำบีกนาจะเลี้ยวมันกัน
ด จวดโลดติ
จวดตัวไปแขกกันทั้งสี่แหละครับลอยไปเลย
ปา
หัวเข้านี่ครับบาดหมดแล้วครับหัวเข้าวงเนี่ยแผลลาดยางจักกี่ได้
ด ช่างไฟกับ
ไว้แขกพาแขก
ปลาแขกแบกสายเกือบได้อ่านประวัติตัวนี้
เกือบแล้วครับแต่นั้นรถสิบล้อเขามาเร็วกว่านั้นนั่น เขากำลังเข่าเจ้าของมัน เขาเข้ามาแล้ว
โอ
สิบ้ล้อหมู่เขาอยู่ในวัดนั่นเขาเข้ามาแล้วมันเขาว่าได้เข้ามานี่โอ้ยเลียนรอดใต้ท้องเขา
โอ้แสดงว่าฟาดเคราะห์ไปเนาะเอา
แม่นครับ
แต่ว่าบางเที่ยเคราะห์ก็เกิดจากความประมาทคือกันเด้
ประมาทครับประมาท
แสดงว่าเหตุการณ์ที่เกิดจากความประมาท
แม่นครับ
วิเคราะห์มาแล้วเนาะ
ก็เย็ดหยอกลูกพี่ไงเพิ่นนั่นแล้ว
เออ
เพราะว่าหัวขวัญลูกพี่ไงมันตกมอไซค์เนาะ
คิดว่าเจ้าของเก่งเสร็จแล้วสร้างไพ่ผู้ดูแลระบบเวทีเครื่องเสียงครับเนี่ย
มื้อเช้าเพิ่นก็สิบ่ไปหาหมอบอกเพิ่นก็สิเก็บไปเดียว
เดี๋ยวมา ขันมาได้ก็สิถามข้าวถามข้าวกันโทรไล่หากันอยู่เพิ่นไล่มาบอกกันเลยว่าเอาหายไว้เด้อนะให้กำลังใจ
คือบ้านเขาไฟผูกแขนไว้แต่ผูกแขน
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวสิไปผูกแขนนะแม่นนี่ล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปไป
เฮ้ยผูกแขนเรา เอิ้นเอิ้นขวัญบ่นอนแล้วเราบอกเมียมันเอิ้นขวัญนี่ล่ะ
เอิ้นไปล่ะ
ยังบ่ทันเอิ้นอยู่
แต่ว่ารุ่นนี้บ่แต่เก่าบ่เอิ้นนี่หยาบกว่านั้นรุ่นนี้ <laughs> นี่ถึงสั่นเด้ โอ้สั่งว่าเนาะสั่งไผเนาะเอา
ครับ
ปาดหลายๆบรรยากาศครับทางพี่ก็เอ้ามานั่งแล้ว สมาชิกมาแล้วครับนี่
โดนๆพ่อกันเนาะโซกัน
เอาทีมประดับว่า
พญานาคว่าสิเว้านำมันน่ะ
เอาเว้ากับเว้าพันซื้อมาเลย นี่พันคลิปนี่
เอาแม่ ก็ว่าหยังมัน
เอา พันคลิปเลยพันคลิปเลยนี่คลิปนี้ คลิปนี้ดังเลยนี่
เออเอา เพิ่นว่าสิถามซื้อรถบัสครับ
ได้ยินข่าวไอ้สามสิบบาทมัน
โอ้ทำซื้อรถบัส โอ้แสดงว่า
โอ้ยขายเลยสามสี่รถ
สัมปทานต่อว่ะ
คนที่ซื้อรถบ้านไปสิอันไปขายก้อยเพิ่นวะ
<laughs> โอ้ จะซื้อไปจอดไว้แต่ขายน้ำปลาร้าปากแดงบ่วัดคมขึ้นไหมเอาน้าใสสวัสดีครับ เอ่อทีมงานโอ้ยเนาะ
เนาะเดี๋ยว
โอ้คืออย่าร่างกันนึกแท้คมขึ้นไหม ขึ้นโพดโพแท้ซื้อรถบัส
เอาเห็นศึกษาว่าเอาอันซื้อรถบัสเก่าไปอันขายก๋วยเตี๋ยวเขาก็
ยังวะ
ตลาดติดนี่เขาของศึกษาอยู่
ของที่สาเนาะเราใส่รถอ่ารถบัสรุ่นเก่ารุ่น
แม่นครับไปขายก๋วยเตี๋ยวอยู่พ้นท้องครับ
รุ่นเครื่องนาน ว่า
ดังเลยล่ะครับทีวีไปไทยหลายช่องเลยครับ
จังว่าผมมีโปรเจกต์อยู่กันได้ว่าสิ
เออ
คิดอยู่
มันเรียนบ่ได้ครับไปขายน้ำปลาร้า
แต่ว่าปาอำนาจคิดแล้วป่ะนี่ โอ้
ขายก๋วยเตี๋ยวแล้วถวยยี่สิบ
ว่าเอาสิซื้อไปเฮ็ดหยังก็เอาว่าถามตรงๆเลยนี่
ขายก้อย ขายก้อย
ซื้อรถบัสไปขายก้อย
ซื้อหลายไปไหน
เอาสิเฮ็ดวิธีใดอ่ะ
เอาออกออกเบิดแล้วจงไว้แต่พัดลมอยู่ในหัน
อ๋อเอาออกเบิดแล้วเปิดคางที่บ่นี่เฮ็ด
ถามราคาเพิ่นเนี่ย ถามราคาเนี่ยซื้อหลายปานใดบ้าง
กิโลละเจ็ดบาทเนาะ
สมน้ำสมเนื้อนี่ละ
เอาว่ามาตัววางใดก็ว่ามาตัว มันบ่ยากเด้ซื้อรถไหม
มันจักตันอยู่หันรถปะ รถคันนี้จักตัน
บ่
บ่หนักก็รถหกล้อ
สิบห้าตันอยู่บ่
บ่พอบ่พอ
สิบสองตัน รถบ้านไม่ได้จักตันรถบ้านอ่ะ
บ่หลายตันดอก
ตันหนึ่งก็เจ็ดพันจะบ่หมื่นกว่าบาท
<laughs> ตา
ซื้อเป็นกิโล
โอ้ ตันละเจ็ดพันนะ
ป้านาดไว้ซื้อกิโลละเจ็ดบาทแล้วก็
ว้าดโอ้ยประมูล ประมูลกิโลขายวันนี้โอ้ยเห็นว่ากันเลยเนาะ
บ่ได้เว้าเด้อปลาโคนผู้เว้าเด้อ
โอ้สมรู้ร่วมคิด อ้าวนั่นดิ ไอ้เจ้าของรถบัสเจ้าเอ่อ โซเฟอร์มาเหรอ
ไปตัดอ้อยมาวันไหนรู้สึก
ว้าด
หน้าแหล่ๆท่านเฮ้ย พอดีละเมาขี้ไปใส่นะ
เอา โชเฟอร์หนุ่ย กับคู่ขาภรรยาเพิ่น
เอาคีบยังไม่ใส่โอ้
ว่าโธ่ ทีมงานบางส่วนเด้อครับนี่ คือว่าเป็นประมาณจัก
เห็นแล้ว
คันพนักงานถือว่าสตาฟผู้อยู่เบื้องหลัง
ไปต่อหรือสิพ่อสำนีก็ว่ากันตัว
อยู่ประมาณ
ตามนาดมา
ตอนนี้ก็ประมาณจัก สิบเปอร์เซ็นต์ หรืออีกเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ป้าบ่
ก็กำลังเดินทางมา
กลับไปเฮ็ดของเรามันห่างเนาะ
ไปมาม่าอะไรก็ตำเอาดู
จับโจรมาท่านได้อยู่เดี๋ยวนี้ผู้ใหญ่บ้านชี้ขึ้นมาจอดซื้อนี่
เนี่ย อยู่ใกล้ตัวนี่แหละโจรน่ะใช่ผมเนี่ย
เออ เดี๋ยวนี้กำลังสิฟังอยู่บักไอ้ไอ้ใดสิเป็นผู้เผยความลับออกมา
อี เพื่อนนี่นะอีลิ้น
เออ
บ้าบ่
เอาซ่อมเบิดเกือบ
เดี๋ยว
พ่อใหญ่บ้านเราขี่ไปอยู่ดิ
ยก ยกเครื่องกับตอดเครื่องมา
อันผู้ใหญ่บ้าน
เกือบหาหมื่นเบิดเบิดเงินไหม
ใช่ใช่หนักเลยเดี๋ยวนี้แม่นบ่
บาร์บี้นะ
บ่เกี่ยวผมขี่มา ไปพักรถอยู่กระบินจ้างพ่อใหญ่ดมกาแฟสองป๋องเข้าไปซองเมืองอยู่ เราว่าผ่านไม่มีปัญหาเราว่า
ขี่มาจะตกปุกกูรู้อย่าง
เอาผู้ใหญ่บ้านเราคือขี่ไปได้อยู่ซั่นหนู
อยากรู้ว่าเป็นหยัง
มันคือบ่เป็นหยังเอา
แท่นเครื่องขาด
เป็นไปได้อยู่บ่เราขี่ออกมาจอดตะกี้มันจอดอยู่นั่นแม่นบ่
ไปสตาร์ทเบิ่งสั่นอยู่
บ่ได้เราขี่อ้อมมาจอดนี่แม่นบ่
วานกระเทยเต้น
มันมันจอดปุ๊บมันก็สิตกปุ๊บของรถเป็นไปบ่ได้
เอ้ยฉันว่าเป็นฉันว่าเปลี่ยนแท่นเครื่องตั้งศูนย์เครื่องแท่นเครื่องไม้นี่บ่รอดหรอก
แท่นเครื่องขาด
เขาเฮ็ดเบิด
บ่แม่นมันต้องมีคนไปขับ
เขาเฮ็ดเขาเฮ็ดเบิดซุอย่างเขาเฮ็ดมาเบิดซุอย่างแล้ว
บ่ฮู้บ่บ่บ่ฮู้หมอง
แต่ว่าก็บ่ฮู้ว่า
เครื่องมันสั่นอีหลี
พอมันล็อกมันสิล็อกล้อเลยเด้
เครื่องมันดิ้นแห้งโพด
มันมันล็อกกล้ามเบรกเลยเด้ก็สิไปทึก
สายสายพานก็ดังอิ๊ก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 
ขาดตัวบาดเนี่ยแม่นว่าซั่นเพราะว่ามึงกดเบรกแล้วมันยังไปพี่
เอา หาเลี้ยงเสียเงิน
บ่ว่าแห้งหรอกป้าบ่แห้ง
แห่งติ่งคิงบ่ทันได้อยู่มีแต่แนวเป็น มันสิบ่ได้เอาไปขายก้อยอีหลีคือปลาอำนาจว่านี่เว้าไปว่ามา
แนะนำอีหลี
ฮะ
ต้องเปลี่ยนวิกฤต
บ่กันขายอีหลีซื้อบ่เอา
เอาเท่าไรปลาโกเท่าไรก็เท่าไรก็
อ่า เอาอย่าเว้าเลี้ยงสร้างกิโลเถอะเว้ย
เอียง รถบ้าน
นั่นแหล้ว
โอ้ยบ่เป็นแต่ตนเราขี่ได้หลายเห็นว่าก็ได้
เห็นบ่นั่น ถามโชเฟอร์เขาไปนี่
มันบ่แม่นธรรมดาที่รถน่ะ
เหล็กเจ็ดบาทนี่เดี๋ยวนี้เศรษฐกิจเหล็กบางนี่ห้าบาทเด้เจ็ดบาทนี่ให้เหล็กเหล็กปั๊มบ่เด้
โอ้ยอย่าไป อย่าไปหุ้มเล่าหลายเห็นว่าก็ได้ผู้ใหญ่บ้านอย่าไปหุ้มเล่าหลาย
บ่เอาเท่านั้นละ ตามน้ำตามเนื้อแล้ว
เราจังน้อยเราออกปาเจโร่มาแข่งได้จัง
ข่อยแฮงจ้อยอยู่ <laughs> จัก
มันบ่ขี่ไล่เด้รถมันมันบ่ขี่ไล่เด้บ่ซื่อ
สมน้ำสมเนื้อ สร้างแล้วเดี๋ยวมันขี่บ่ได้ไหม้
โอ
บอกแล้วมองว่าเนี่ยดีก็รถไม่สูงเนี่ย
<laughs>
อีเด้ บ่ขี่ไล่เด้สิซ่อมเมื่อใดบัดนี้ปะ
เอาเดี๋ยวแล้วก่อนเดือนสิมานี่ละ
ให้มันได้ออกงานเด้อ
เออ
แม่นเฮามาซื้อเฮาก็ต้องหาคนมาเบิ่งเก่าว่ามันซื้อได้บ่ครับ
เอา
ถามผมนี่
อยากมีถามเด้
ก่อน
เอาเอาโชเฟอร์ว่าบ่ขายดอกเนาะ เฮ้ยจังได
บ่ขาย
เออเห็นไปนั่นเขายัง
ขายขายจังได๋สิมาขับให้อยู่
ขี่ก็ขี่บ่ได้เนาะ
คันอยากได้สิพาไปหาคันใหม่
บ่ธรรมดาเด้อยู่ของผมบ่เป็นหยังเทียไป
อืม
แม่นบ่ซั่นเอา
เอาว่ากันไป
เดี๋ยวเดี๋ยวจักหน่อยนี่ล่ะมันมันมันต้องมี
มายับมาทางพี่โอ้อุปกรณ์การแสดงรถล่า เดี๋ยวล่ะ พ่อใหญ่อ้วนเจ้า สวัสดีครับ โอ้สูบยาหุ่นหวน ตีพุ่งมาบับ
กินข้าวเลี้ยงออก
พระเอกถอดครับ
กินข้าวเลี้ยงออก
เป็นเขาออก เอา โจเฟอร์รถปลาเกียวตัวนี้ โอ้มาครับนี่บรรยากาศ ตอนนี้กำลังเตรียมความพร้อมมื้อนี้ก็คงสิสมบูรณ์แบบนะครับ เสร็จสิ้น ในการเตรียมความพร้อมมื้อแลงทีมงานนักดนตรีก็สิพากัน กับทีมศิลปินนะครับมาซ้อม
ข่าวค่ะ พยาบาล
พอได้ยินเสียงเอิ้นว่อนๆมาตั้งแต่ประมาณร้อยลี้
เป็นห่วงน้อยคิดฮอดเนาะ
ว้าโธ่
แหม
ผู้ใหญ่บ้านสาย
เอา
ผู้ใหญ่บ้าน
มาเบิดสวัสดีครับสุคนครับโอ้กำกาดำ
คิดฮอดพุ่นแล้วมาแล้ว
กำลัง
แม่ครัวบุญพ่อครัวพง
กำลังไล่สดกำลังไล่สดผู้ใหญ่บ้านสายจวดมา
เอาปะทะกันตัวนี้ ว้าโธ่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับบาดปะทะกันคือ
เออบ่เป็นหยังครับอันนี้คือบรรยากาศหลังเวทีสิเป็นจังซี่ครับพี่น้องครับ
โอ้ นี่ ของแท้ครับ
จะได้เห็นหลายหมอกหลายมุม
ไปน้ำอ้อยน้ำมันหรือไปน้ำโควิด
อยู่บ้านซื่อๆอยู่บ้านซื่อๆ
เด้ อยู่เห็นยังซื่อๆ
ก็อยู่บ้านซื่อๆนี่แหละครับ
ถ้า
เพียผมไปน้ำบ่อย
เออ
ที่ผู้ตัดอ้อย
โอ้นี่ว่ะ
แป๊บเดียวเนี่ย
บาดกะย้อนใส่เสียปุงปุยลุงอรุณน่ะ
เอาเบื้องหน้าที่หลังการันตีได้
บาดเถอะ
แต่ปุ๋ยลงรุ่นไปได้สนับสนุนอยู่เด้ซุมีเฮ็ดเกษตรดีๆเด้
อ่า ของแท้นวะ
เออตัดอ้อยอ้อยลำใหญ่ลำตัวนี่ต้องถามจังซี่
ตัดอ้อย
เนี่ยครับมาแล้วบัด
ของพ่อยุทธก็ปลูกมันครับปลูกมันเดี๋ยวนี้มันเริ่มสิเขียวแล้ว
บ่เคยตัดจักเทื่อ
อีหลีวะตลอดชีวิตเจ้า
ในชีวิตนี่ล่ะอายุสิใกล้จะได้เงินผู้สูงอายุแล้วเพิ่งสิตัดอ้อย
ส่งส่งแล้วส่งเอกสารแล้ว
บาด
ส่งเอกสารเอาดิ
บ่เคยเฮ็ดก็ต้องได้เฮ็ด
บ่ต้องเฮ็ดก็ได้เฮ็ดมัน
เพราะความจำเป็น
คันเฮาสิไปอยู่ซื่อๆแล้วเฮาก็สิไปกินแต่เงินเก่ามันก็สิหมดซื่อ้ๆแม่นบ่
โอ เว้าถึกเนาะเจ้าเนาะ
ได้มื้อละห้าสิบมัดมื้อละร้อยมัดจังซี่มันก็ตื้มกันไปสินะ
พอผิดโควิด
โควิดนั่นแหละ
ย้อนเฮ็ดให้พ่อครัวต้องไปตัดอ้อย
ตัดอ้อย
เอา
บัดนี้ตัดอ้อยบ่กล้าบ่เซากล้าเซานำเขาเด้ย่านเขาได้หลายกว่า
ขี่ว่างย่องติ
เที่ยง เออเที่ยงปึ๊บ
บาด
กินข้าวนำเขาแล้วเขาว่าคือบ่นอน
เออ
เออสิไปนอนอยู่หน้างานดอกกันเด้ไปฮอด
บาด
ย่านเขาได้หลายกว่า
โอ
นำในตัว
นำเหรอเอานำไปมันก็ได้มัดในมัดจังซี่นะ
้
แต่ยังแรงนะไปทอง
ไปมาเอามัน
แสดงว่าเอาไปมาดีกว่าอยู่นำหมอลำหมู่ตัวนี้
บ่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 
ติ ฮะว่าจังได
สั้นเดี๋ยวมันสั้น
ฮะ
ระวังสั้น
ว่าจังไดเจ้า
ขับรถกะขับรถก็ได้อีกอย่างตำแหน่งหนึ่งมันว่า
เออโอ้
เราไปเฮ็ดจอยอีกเด้
จอ แอล อีดีขับรถ
จ้าแล้วก็แม่บุญก็เฮ็ดครัว
เออ
ค่าแรงพันสามรวมผัวเมียค่ะตอนนี้สองร้อยก็ยากไปอยู่บ้าน
โอ้ นั่นล่ะมีความต่างว่าวันนี้หมู่เจ้า
ค่ารถ ค่าอันป้าค่าแรงของตกต่ำคักแท้โอ้ยคิดว่าว่าแต่คิด
คิดเบิ่งเอา คนมีรายได้เดือนละสี่หมื่นห้าหมื่นสามสี่หมื่นขั้นต่ำสิมีรายได้หลักหมื่นลงมานี่
ค่ะ บ่อยากบ่อยากบ่อยากนั่นเลยค่ะโอ้ยโอ้ยบ่อยากเว้าถึงเลย
ปาดโธ่
เฮ็ดไปซื่อๆหรอกผู้ใหญ่บ้านเพราะว่าไปไปบ้านก็เพิ่นลงทงกันเบิดนะ
ครับ
ก็ไปซื่อๆอันแม่บุญก็ไปอยู่ไปสางใบให้เรา
โอ้
ไปซอยนั่นอยู่แต่ว่ามันหังไปตัดคือเพิ่นเฮ็ดบ่ได้เฮาบ่เคยเฮ็ด
เอา ธรรมดาละไรบรรยากาศจะ
จ้า
เฮาสู่ต่อผู้อยู่ก็คือกันนี่ละ
ก็กลับมาแล้วค่ะกับข้าวกับน้ำให้ได้ลูก
ครับ เออนี่แม่ครัวบุญมาแล้วมื้อนี้
เรียบร้อยแล้ว
นะครับมาแล้วมาแล้ว
เอาซื้อผักมาจากหนองบัวแดงพร้อม
ใช่ล่ะ
เนี่ยว่าสิมาออม
เอ อ
สะออนแม่ผู้ใหญ่บ้าน
โอ้มันผัก
ไปลูก
ใกล้ๆได้ผักน้องบัวแดง
แม่น
เอาแม่ยังทางนี่
มาเข้าไว้มื้อแลง
แม่ครัวทั้งหลายอันนี้แม่ยังเอ้า คือเฮ็ดดีแท้
ปลาเมาห้าสิบบาทหมู่บ้านค่ะ
ปลาเนี่ยปลาเหมาสาห้าสิบบาทนี่บ่
แม่นค่ะ
ปลาโอ
อุ้ยในหลายอยู่เด้ค่ะ
้เฮ็ดเป็นดาวกระจายคือเฮ็ดเป็นดอกเป็นดอกคือหมอลำแต่ว่า
ปลาอันนี้แหม
อ่าคือเฮ็ดดีแท้
ปลาเข็งตัวใหญ่ก็ปลาคอคุณเนี่ยค่ะเนี่ย
แม่นบ่
แก้มมันบ่คาน
โอ้เอามาเบิ่งแหน่ ปลาเข็งตัวใหญ่กว่าปลาคอ
มันเป็นยังไงแก้มปลาเข็งตัวนี้ก็ปลาคอว่าเอาเงินแต่ลูก
เอาอีหลีเนี่ย
ใส่ใส่ใส่
เนี่ยปลาเข็งเนี่ยก็ปลาคอเนี่ยปลาเข็งเนี่ยปลาคอเอา
แม่ ปลาเข็งใหญ่กว่าปลาคอปะนะแม่นอีหลีน่ะตัวนี้ตัวใหญ่กว่าปลาคอตัวซ้ำปูมือ
เนี่ยเห็นวะ
โอ้
เนี่ย
โอ้แม่แม่นความเพิ่นว่าตัวน่ะ <laughs> เอาโอ้ เมาปลาเมาสาห้าสิบบาทเมื่อวานนี้ โอ้ บรรยากาศตอนนี้ครับเดี๋ยวมื้อแลงก็คงสิเตรียมความพร้อม อาจารย์นักดนตรีกับทีมศิลปินนัดกัน
เจ้าหน้ากับเขามา
บอกกันไป
กะ
นั่นเนี่ย
สุทินเข้ามาแล้วเด้
จะสุทินเขามาแล้ว
เออ
ส่วนหมอลำผมก็สิเริ่ม ทยอยทยอยกันเข้ามาสูหลีกัน
เอาครับ
มาถือกินเวทีกับเสาไข่เลยพี่น้อง
น่ะ บ่ได้พ่อโดนขึ้นฮอดหลายเห็นบ่
เกิดหอดไหลมาเปิดประตูรถขึ้นไปถือกินอบับอุ้ยสวง ในรถ
ก็ได้กินแต่อันน้ำทงน้ำทา
งาน
น้ำน้ำปลาน้ำไม้น้ำบานน้ำซองติ
เออได้อยู่บ่มีความหวังไหมพ่อพ่อใหญ่อยู่แบบ
โอ้
เออโควิดมาสิอยู่คนเฮาอยู่บ่มีความหวังเด้เนาะ
เย็นดีตัวเราหมองนี่เนาะอากาศเย็นดีอยู่บ้านร้อนเด้
จักสิวางได้เนาะ
อยู่บ่มีความหวังว่ามื้อนี้มันสิจบสิ้นไปไปมื้อนี้มันสิค่ำยามใดค่ำแล้วตื่นเช้าเฮาจะไปทำอะไร
โอ้
ยังบ่รู้จักแล้วมันก็บ่แม่นยามไปเฮ็ดเวียกบัดเนี่ย
ยามเวียกหมดเนาะ
ยามเวียกหมด
เอา
หญ้าอ้อยจนหญ้ามันจนว่าบ่มี
สู่ต่อไปเฮา
จักกัน
มีหยังเฮ็ดก็เฮ็ดไปคือกันสู่คู่สู่คน
แม่นอยู่
นี่คือบรรยากาศตอนนี้ครับอยู่ที่
ว่าเฮากับแวะไปร้านนั้น กับบักฮุ้งแน่ แวะมานี่คนละ
<laughs> หลังโดมซ่อมทีมงานสาวน้อยเพชรแพงนะครับบรรยากาศก่อนเตรียมความพร้อมที่สินะครับไล่สด วันที่ยี่สิบแปด มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่คือกลุ่มปิดของทีมงานเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับขอบคุณพี่ขอบคุณน้องขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับผู้ติดตามทุกท่านนะครับที่ชมผ่านทางคลิป คลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องมีความสุขหลายๆเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กด คลิปนี้ก็คงสิไว้ส่ำนี้ครับคลิปหน้ามาพบกันใหม่ครับขอบคุณครับและสวัสดีครับ